ทุเรียนของเรามาถึงแล้วนะคะ ต้องขอบคุณมิตรภาพของ การขายบอนสีของเรานะคะ ที่ทำให้ได้กินทุเรียนนะคะ <coughs> ก็คือมีลูกค้าบอนสีนะคะ เขาเป็นเจ้าของสวนทุเรียนนะคะ แล้วเราก็ คือ คุยกันนะคะว่าถ้าขายออนไลน์เมื่อไหร่ก็คืออยากจะซื้อนะคะ นี่พี่เขาก็เลยขายออนไลน์นะคะ แล้วมันเป็นทุเรียนที่แก่ 95% ด้วยค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเราอยู่เพชรบูรณ์เนาะทุเรียนมันก็อยู่แถวใต้ใช่ไหมคะ ถ้าเราจะได้กินทุเรียนที่แก่จะจัดเนี่ยโอกาสก็คือแทบไม่มีเลยนะคะ เพราะว่า เขาตัดแบบ ก็คือความแก่ไม่ใช่แบบว่า 95%นะคะ ส่วนใหญ่จะ 70-80 เนาะ วันนี้ได้กินแบบ 95% ค่ะ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อุ้ยสั่งมาทั้งหมด 10 โลนะคะ แต่ว่าได้ 10 โลครึ่งนะคะ เพราะว่าพี่เขาแถมให้ครึ่งโลนะคะ ทั้งหมดเนาะโลละ 120 บาทค่ะ ทั้งหมดอ่ะ 1,200 ค่าส่งอีกประมาณ100กว่าบาทเนี่ยแหละนะคะ รวมกันก็ประมาณ 1,300 กว่าบาทหรือไงเนี่ยแหละนะคะ ถ้าจำไม่ผิดโอ้ยได้ทั้งหมด 6 ลูกค่ะ ถึงแล้วนะคะ ของถึงแล้วค่ะโอ้ยน่ากินมากเลยค่ะ นี่ คือ พี่เขาบอกว่าแก่แบบ 95% เลยค่ะ ทั้งหมด 6 ลูกนะคะ Amazing มากค่ะทุกคน นี่ค่ะ ทุเรียนมิตรภาพของบอนสีและทุเรียนนะคะทำให้เราได้กินทุเรียน 95% นะคะ ก็คือความแก่นั่นเองนะคะ จะปอกทุเรียนกันนะคะ ปอกมาแล้วชิ้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมกันนะคะ เมื่อกี้มันติดมีดมา แอบชิมไปแล้วว่าคือโคตรหวานเลยนะคะ เป็นครั้งแรกที่เราจะได้กินทุเรียน 95% นะคะ หมายความว่าความแก่นะคะ โอ้ my god เราแกะออกมาเนี่ยค่ะ ชิ้นหนึ่งแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เหลืองมากๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเราชิมก่อน เนี่ยนะคะ จะชิมตรงนี้ หวานมากค่ะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะคะ ค่ะทุกท่านค่ะ ทุเรียนของเรานะคะ คือเรียกได้ว่าเปลือกบางมากๆ โคตรละเลยค่ะ แล้วชิมไปแล้วนะคะ คือโคตรหวานค่ะ เดี๋ยวเรา จะหวานไม่หวานดูหน้าตาฝ้ายนะคะ อร่อยมากค่ะทุกคน มันเนียนมันหวานนะคะ เป็นครั้งแรกของการกินทุเรียน 95% ค่ะ ลูกนี้นะฝ้ายต้องคิดว่ามันต้องสุกคาต้นแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าพี่เขาส่งมา 3 วันใช่ไหมคะ คือมันสุกแบบหอมในกล่องเลยนะคะ เฮ้ย คือดีมากค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาแล้วด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ